สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมา อัปเดตสวนพ่อสินครับ สวนพ่อสินนี่บ่ได้มา เบิ่งดนเลยนะครับพี่น้อง บ่ได้มาให้พี่น้องเบิ่งทุเรียนแปลงนี่400ต้นครับสวนพ่อสิน บ้านน้ำซับครับตำบลบุเปียอำเภอเยือนครับเป็นทุเรียนที่แปลงใหญ่เลยพี่น้อง400ต้นนี่พี่น้อง400ต้นแปลงใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ออกดอกเป็นบักเขียพ่วงแล้วครับกะ ดอกการุ่นเดียวกันครับกับสวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับดอกนะนี่ เปิดตาดอกก็ใส่ตัวเดียวกันครับมาเอาน้ำพอสินเนี่ยนะครับ เปิดตาดอกครับ อุ้ยดอกก็ถือว่า ดอกดกครับพี่น้อง ขออภัยพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ปีนี้พ่อเราเฮ็ดดอกได้ ทั้งดอกทั้งต้นนะครับพี่น้องสมบูรณ์แห้ง นี่แหละพี่น้อง พูดนี่แหละพี่น้องชุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเบิ่งดอกเด้อพี่น้อง ปีนี้ปุ้ยของพ่อเราคักแห้งครับพี่น้อง ปีนี้บ่แม่นดอกสมบูรณ์ซื่อๆเลยครับพี่น้องปีนี้ สวนพ่อสินนี่ เทิงดอกสมบูรณ์เทิงใบก็เฮ็ดได้นะครับพี่นี่ ใบสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วหลายครับ ครับ ดอกสมบูรณ์แห้งครับนี่นะครับพี่น้อง พ่อสินเรา อุ้ยดอกครับ นี่ก็สิได้ซอยหลายเลยพี่น้องมึงติล่ะ นี่มันพี่มีอยู่ปลายกิ่งนะพี่น้องนี่แบบนี้ นี่แบบนี้พี่น้องปลายกิ่งนี่ ซอยเลยครับพี่น้องซอยออก ดอกสมบูรณ์แห่งพี่น้องปีนี้ ดอกสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ โอ้ย ก้อนเสียวดอกกะ เพิ่นกับพ่อสินแล้วก็ใส่สูตร8 24 24กันครับสะสมอาหารแล้วครับ สะสมอาหารแล้วก็มาดึงดอกคือกันครับ เปิดตาดอกกะมาน้ำพ่อสินนี่แหละไปเปิดอยู่สวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เพิ่นสั่งมาที่ทั้งจันทร์พุ่นละพี่น้องครับเปิดตาดอก ขวดเหนียวอีหยังนี่แหละมีสูตรอยู่ครับ แต่ว่าก่อนเฮาสิเปิดตาดอกทุเรียนเฮาก็ต้องเฮ็ดใบให้มันได้ก่อนครับ ความสมบูรณ์ใบให้ได้ใบเขียวเข้มใบแก่ เฮาก็เฮ็ดใบได้ต่อไปเฮาก็เอาดอกก็สิ ได้ครับพี่น้อง ปีนี้ ใบแล้วห้องพอแล้วโอ้ยสุดยอดเลยครับ ใบงามใบสมบูรณ์แห่งพี่น้อง ดอกกับ ว่าเป็นต้นเดียวกันนะพี่น้องพอแล้วทุเรียนตัวนี้4 ปี 9 เดือนครับพี่น้อง4 ปี 9 เดือน ปลูกก่อนสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ปีหนึ่งครับพี่น้อง ปีหนึ่งครับปลูกเดือนพฤษภาเลยพี่น้องสวนนี่ เคยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ปลูกก่อนสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ปีหนึ่งครับ ความสมบูรณ์มันก็ใหญ่กว่าครับกิ่งก้านก็ใหญ่ครับพอแล้วปลูกแล้วก็ บ่มีแนว สับกลางนะครับพอ ปีแรกพอแล้วปลูกกล้วยปลูกมะละกอ บ้านแล้วก็บ่ได้เอาหยังเอาออกเลยครับปีแรกพอแล้วก็ บ่ได้ กล้วยก็เหลือส่วนหน่อยอยู่แล้วพี่น้อง กล้วยก็เหลือส่วนหน่อยเอาไปกินครับ คือสวนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ยังเบิดเลยครับกล้วยปีนี้ยังเอาออกเบิดอยู่ ก็เริ่มจะเอาออกแล้วพี่น้อง ครับ ถือว่าสมบูรณ์แห้งนะครับปีนี้ทุเรียนพอ เรื่องสมบูรณ์เรื่องดอกโอ้ยแน่นอนพี่น้อง เรื่องสมบูรณ์เรื่องดอกเรื่องกิ่งก้านนะพี่น้องทุเรียน400ต้น ครับพี่น้อง นี่นะ ดอกนี่ว่ามัน คักนะพี่น้องแต่งอุ้ยคักพี่น้อง มันเป็นต้นเดียวกันครับพี่น้อง พอแล้วสิซอยดอกเลยนี่บานนี่สิซอยดอกแล้วบาน ดอกน้ำปลายกิ่งครับพี่น้อง ซอยดอก กี่ละพี่น้อง อุ้ยคักหลายพี่น้อง สุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องกี่ละพี่น้อง กิ่งพอแล้วปีนี้ กิ่งมาตรฐานเนี่ยครับสมบูรณ์ครับกิ่งใหญ่พี่น้อง กิ่งใหญ่แห้งครับพี่น้อง กิ่งใหญ่สมบูรณ์ครับพี่น้อง กิ่งใหญ่สมบูรณ์ครับพี่น้อง ครับ กิ่งมันบางทีครับพี่น้องสมบูรณ์แห้ง ดอกกระงามสมบูรณ์ครับพี่น้อง ทุเรียน400ต้นสวนพ่อสินครับ บ้านน้ำซับ ตำบลบูเปียอำเภอน้ำเยืนเท่าครับเป็นทุเรียนที่ว่า แปลงใหญ่อีพี่น้องเนี่ยแปลงนี่ครับ เป็นสวนต้นแบบก็ว่าได้ครับเฮ็ดได้สมบูรณ์แห้งครับ พี่น้อง ใบใหญ่ใบงามสมบูรณ์ครับ ที่ละครับเบื้องต้นได้ก็คือการเบิดครับพี่น้องว่ามันเป็นต้นเดียวเลยพี่น้อง การเบิดเลยครับ ดอก อุ้ย แต่ละกิ่งแต่ละกาดพี่น้อง พี่ละ ดอกซ้ำนี่พอดีครับพี่น้อง บางสวนกับดอกก็หลายแห้งเลยพี่น้องนี่ดอกซ้ำนี่ก็ แต่ซ้ำนี่ก็ยัง แต่งบักคักแหละครับพี่น้อง แต่งบักคักแล้ว พี่ละ ตัวนี้มันลังอะพี่น้องมันปลูกรุ่นครับเนี่ยมันน่าสิเป็นทุเรียน3ตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ทุเรียน3พี่ละเบิ่ง ลายต้นคือกันหมดครับพี่น้อง ปีนี้ พอเราคุ้มได้แห้งครับพี่น้อง ดอกกำลังสีสมดอกสมบูรณ์ดีนะพี่น้องนี่ ดอกสมบูรณ์ดีครับ ดอกสมบูรณ์ดีนี่แนวโน้มเป็นตอครับมีใช่ไปกว่าครึ่งนะครับ ดอกสมบูรณ์ใบก็สมบูรณ์ครับปีนี้ มีแนวโน้ม ได้บายเงินล้านแล้วพอจีนปีนี้ หลายล้านมาจากพี่น้องทุเรียน400ต้น เฮ้ยนี่ละพี่น้อง ทุเรียน400ต้นครับมันธรรมดาครับ เป็นว่าแปลงใหญ่ครับแปลงใหญ่แหละก็สมบูรณ์นะครับปีนี้ เราใช้เบิ้งได้หลายต้นครับพี่น้องอุ้ยดอกแต่ละต้น สมบูรณ์แห่งครับ ของพ่อสินนี่ก็อายุ4 ปี 9 เดือนครับพี่น้อง ปลูกก้อนส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ปีหนึ่งครับ พื้นที่มองนี้เป็นป่ายางนะพี่น้อง พอแล้วป่ายางออก ป่ายางออกนี่ดิเดี๋ยวเสียเบิ้ง นี่ครับหลุมตอยางนะพี่น้องมันเปื่อยมันหยังครับ หลุมตอยาง เปื่อย เปื่อยมันก็จะเป็นหลุมลงครับพี่น้อง นี่ล่ะตัวนี้มาถ่ายอัปเดตพี่น้องเบิ้งสวนพ่อสินว่า ดอกเป็นจังไดนะพี่น้อง ว่า เปิดตาดอกสูตรเดียวกันน้ำพ่อสินนี่ ขั่วสีเหนียวบอ ดอกสมบูรณ์ครับขั่วเหนียว ดอกสมบูรณ์ครับ ปีหน้าก็ เอาน้ำ พอนี่แหละใส่เปิดตาดอก มันที่มีเปิดตาดอกครับมี พวกสะสมทางใบเนี่ยครับนี่ อุ้ยดอกคักคัก แน่นอนครับปีนี้ เป็นเบิดคือต้นนะพี่น้อง400ต้นปีนี้ น่าสิเป็นเกียบเบิดเลยครับ แน่นอนแห้งครับพี่น้อง อุ้ย สมบูรณ์ครับปีนี้สมบูรณ์แห้งครับ ใบกันนะครับปีนี้ สุดยอดครับพี่น้อง สวนพ่อสินมาลาครับบ้านน้ำซับครับ เป็นทุเรียนที่แปลงใหญ่กันพี่น้องแปลงใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ครับพี่น้องปีนี้สมบูรณ์แห้ง สมบูรณ์แห้งแล้วก็ พร้อมครับปีนี้ ว่า ตอนติดลูกติดดอก ถ้าติดแล้วก็สิได้แต่งดอกแต่ง ลูกอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย แต่งสดพร้อมผอมซอยมันครับคืออยู่สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็ยังแต่งดอกอยู่พี่น้อง ดอกหลายก็แต่งครับ น้ำปลายกิ่งปลายหยังครับ ซอยออกครับ ซอยเพีย ให้มันดอกที่เหลือสมบูรณ์มันก็สิไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังนะพี่น้อง สมบูรณ์ ซอยมัน นี่ซ้ำนี่ เดี๋ยวซ้ำนี่ก็เป็นสองหน่วยก็พอแห้งเลยครับกิ่งนี่ครับ นี่ ห้อยพอเราซอยออกแล้วก็มีครับนี่ตัดปาดออก ซ้ำนี่ก็อู้หลายแล้วครับพี่น้อง อู้คักแห้งพี่น้อง สมบูรณ์ปีมากปีนี้ครับ ทุเรียน400ต้นครับ แน่นอนอยู่ครับปีนี้สมบูรณ์แห้ง มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งว่าทุเรียนปีนี้สวนพ่อสินนี่ตำบลบุเปื่อยนี่เป็นทุเรียนที่ แปลงใหญ่เลยครับแปลงนี้ที่ว่าแปลงใหญ่ครับแปลงใหญ่ก็มูนะครับพี่น้อง400ต้น แต่มีอีกแปลงหนึ่งครับวัชรฟาร์มครับ ตำบลบุเปื่อยครับแปลงใหญ่กันครับต้นนั้นครับ400ต้นเรือนครับ มีอยู่2แปลงครับที่ทุเรียนแปลงใหญ่ครับ400ต้นครับ 2-3แปลงครับ วัดประคอกับแปลงหนึ่งครับพี่น้อง ทุเรียน ตำบลบุเปียเฮาปีนี้เอาดอก ทุเรียนแปลงใหญ่ครับ สมบูรณ์แห้งพี่น้อง อุ้ยนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง ต้นหนึ่ง ว่า ดอกเต็มที่ซ้ำใดสมบูรณ์แห้ง ดอกหลายครับ อุ้ยคักอีดีพี่น้อง อุ้ยสมบูรณ์แห้งพี่น้อง ที่ละ กิ่งแล้วก็กิ่งพอเราใหญ่นะเพราะว่าบ่ใหญ่อย่างนี้พอเราบ่ได้มีกล้วยมีหยังงำนะพี่น้อง พอเราปลูกแต่ทุเรียนแล้วก็กล้วยออกแต่ปีแรกครับ นี่พี่น้อง อุ้ยครับ ครับนี่ละ สวยงามมากครับโอ้ยนี่แหละครับดอกหอม นี่ส่วนพอเรามาแต่งแล้วก็สิเอาม้วนนี่ออกพี่น้องนี่ ม้วนนี่ออกครับ จำนี่ก็อุ้ยโพดโพดแล้วครับพี่น้อง ครับแต่ง แล้วสิแต่งออกครับอุ้ยคักอีดีครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตสวนพ่อสินให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ บ่ได้มาโดนนะครับ นานนะครับ บ่มีเวลาครับยากนะครับ ไปหลายสวนนะพี่น้องกลับมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งว่าทุเรียนปีนี้ ความคืบหน้าเป็นไดความสมบูรณ์ยังไงครับปีนี้ถือว่าสมบูรณ์แห้งครับสวนพ่อสิงห์ครับสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ทุกอย่างครับตั้งแต่ใบตั้งแต่ดอกครับ งามดีครับปีนี้ ใบก็ได้ดอกก็ได้ครับ ถือว่าสมบูรณ์เนี่ยครับเกษตรทฤษฎีใหม่กสิขอจบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ